เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศของการคืนสู่เหย้า กิเลน 2009 นะครับ เป็นกิจกรรมที่แฟนคลับ กิเลนผยองของเราในยุคปี 2009 จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ นี่คือภาพกิจกรรมในช่วงเช้านะครับ ก็มีการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่เสียชีวิตแล้วก็ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่เมืองทองทีวีของเรานำมาจากแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่โพสต์ลง Facebook นะฮะก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่แฟนคลับ กิเลน 2009 นั้นรวบรวมเหตุการณ์ดีๆกลับมาคืนสู่เหย้าอีกครั้งหนึ่งครับช่วงเช้าก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการทำบุญ นี่ฮะพี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับก็มาทันร่วมกิจกรรมในช่วงเช้าด้วยล่ะครับ หลังจากนั้นก็เป็นฟุตบอลคู่พิเศษนะครับเมื่ออดีตนักเตะเก่าของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในยุคปี 2009 ไม่ว่าจะเป็นกัปตันเจษฎาจิตสวัสดิ์กัปตันโอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์นะครับมุสซาซิลล่าเปียชาติถามพันธ์ประกาศสิทธิ์แสนสุขแล้วก็พี่ชายธนงศักดิ์พันธ์พิพัฒน์นะครับ กลับมา ลงสนามเล่นกับบรรดาแฟนคลับกิเลน 2009 นะครับ โอ้แล้วก็มีเชฟเป็ดนะครับ พ่อบ้านของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่ดูแลนักเตะชุดใหญ่ลงสนามในเกมนี้ด้วยครับ ก็มีพี่การจันรัตน์นะครับผู้จัดการสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราลงสนามด้วยนะครับใส่เสื้อเบอร์ 10แหม <laughs> เบอร์ 10เนี่ยเป็นของมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับต้องมาดูลีลาของพี่การจันรัตน์ล่ะครับว่าจะใกล้เคียงมุ้ยธีรศิลป์แดงดาหรือเปล่า มูซาซิลล่าครับใส่เบอร์เดิมเบอร์ 15 ครับเช่นเดียวกับปิยชาติถามพันธ์นะฮะเมื่อสักครู่ใส่เบอร์ 11 ครับ แล้วก็บังกิฟนะครับสวมเสื้อหมายเลข 3 ลงสนามโอกาสลุ้นของมูซาซิลล่าครับแหมมัวแต่สับขาหลอก <laughs> ยิงหลุดเสาออกไปครับ เจ้าที่สโมสรอย่างพี่เบิ้ลนะฮะนัดนี้ก็ลงสนาม เล่นกับเขาด้วยล่ะครับเนี่ยโอกาสลุ้นของพี่การจันรัตน์ครับ <laughs> ยิงติดเซฟออกไป เรื่องผลของการแข่งขันนะคงไม่วัดนะครับ เพราะว่าฟุตบอลคู่นี้เน้นความสนุกเน้นความขำความฮากันละครับ แต่ก็มีโอกาสการเข้าทำสวยๆของพี่โอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์พร้อมท่าดีใจ ให้เราย้อนรำลึกถึงอดีตเก่าๆอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นลูกเปิดของพี่กิฟประกาศิษย์แสนสุขนะครับ เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของบรรดาอดีตนักเตะสโมสร SCG เมืองทองแต่ของเรากันดีกว่านะครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างกับการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่ง
ก็พอพี่ประธานเชียร์รุ่นคนเก่าๆครับพอมาถามว่าสนใจที่จะมา ร่วมรำลึกกันไหมก็ยินดีที่จะมาเลยครับก็ไม่ได้คิดมากอะไรมากมายครับ
มีวอลเปเปอร์
<laughs> นั่นแหละครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกว่าแฟนบอล รุ่นเก่าๆยังนึกถึงเราอยู่ อ๋อโอ๊ต
ก็คงเหมือนกันครับก็ดีใจเพราะว่ามันก็ เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ผมพี่เจต
background หน่อย
น้องๆแล้วก็แฟนๆบอลหลายๆคนที่ ร่วมสร้างกันขึ้นมาแล้วก็คือเอาง่ายๆคือนักบอลรุ่นเนี้ย เล่นตั้งแต่อัศจรรย์ยังไม่มีอ่ะ มีอัศจรรย์ฝั่งนู้นคืออัศจรรย์ปูนฝั่งเดียวแล้วก็ เล่นไปสัก ครึ่งฤดูกาลเนาะ อัศจรรย์ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมาก็คือเหมือนมีผู้บุกเบิกนะรุ่นดิวิชั่นแล้วผมมาสานต่อแล้วก็ณตอนนี้ก็น้องๆหลายๆคนในทีม ก็ได้ทำตามฝันของแต่ละคนว่าเป็นนักบอลอาชีพเพราะว่าทุกสโมสรก็เป็น สโมสรอาชีพอยู่แล้วล่ะแต่ก็พวกผมก็ ร่วมสร้างที่นี่มาแล้วก็สโมสรเก่าๆที่พวกผมเล่นมาก็ดีใจถ้ามีงานอย่างนี้หรือว่างานขอบคุณแฟนบอล ของเมืองทองของหลายๆสโมสรที่ทั้งผมทั้งพี่เจตทั้งกิฟทั้งแมททั้งพี่ชายเล่นมาก็ยินดีครับไม่มีปัญหาเพราะว่าพวกผมก็คืออยากคืน เขาเรียกอะไรคืนคุณค่าทางสังคมให้พวกแฟนบอลเพราะว่าแฟนบอลมาดูแต่ละแมตช์ก็เสียเงินเข้ามาดูพวกผมก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากความสุขที่เล่นฟุตบอลกันเต็มที่แล้วก็ถ้ามีงานสังสรรค์อะไรเงี้ยพวกผมก็ยินดีครับ
อนาคตครับเพราะว่าถือว่าเป็นตำนานทั้งคู่เลยอนาคต แฟนคลับจะได้เห็นนะครับว่าทั้งสองท่านจะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเช่นพวกสตาฟโค้ชอะไรเงี้ย
ในส่วนที่เป็นสตาฟโค้ชอะไรเงี้ยครับก็ทางพี่เป้หรือว่าผู้บริหารก็มองเห็นทางส่วนนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็ รอให้เราพร้อมสักหน่อยแล้วกันว่าเรา จะมาเป็นจุด ที่จะมาร่วมสร้างเยาวชนหรือว่าร่วมสร้างนักเตะที่ดีขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็ ขอให้รออีกสักพักหนึ่ง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงบั้นปลายครับก็เราก็กำลังตัดสินใจว่า จะ กลับมาเพื่อ ทำในส่วนที่เรามีความสามารถพอที่จะทำครับก็ ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่เห็นคุณค่าแล้วก็เห็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ความผูกพันของเราครับ ก็ อาจจะเป็นเรื่องอนาคตนะครับก็ต้องคุยกันอีกที
ครับก็คงเหมือนกันครับ <coughs> มันเป็น เรื่องอนาคต เราก็ตอบไม่ได้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอีกชั่วโมงต่อไปเราจะเป็นยังไงหรือเปล่า ผมมองว่าณปัจจุบันผมกับพี่เจตและน้องๆหลายๆคนที่มาเล่นวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็มันเป็นช่วง บั้นปลายที่พี่เจตพูดช่วงบั้นปลายของทั้งผมทั้งพี่เจตด้วยเหมือนกันก็มันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราจะคิดกันต่อไป แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันก็อยู่ในหัวสมองของผมสองคนเหมือนกันเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนในทีมผู้บริหารเขาก็พูดเหมือนกัน แต่ก็ ต้องทำตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็อนาคตค่อยว่ากันครับ
ดีใจดีใจที่กลับมาเจอ เหมือนว่ามากลับมาในบ้านเก่าเจอกองเชียร์ ทุกคนแล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมทีมเก่า ดีใจด้วย ครับ
ถ้าเกิดว่าเชิญมาอีกจะมาไหม
เชิญมาพร้อมตลอดอ่ะเขาเชิญมา ตอนไหนผม ว่างมาได้ไม่ปัญหาครับ
ความรู้สึกผ่านมาหลายปีแล้วทุกวันนี้ความรู้สึกวันแรกกับณวันนี้เป็นไง
เหมือนกันเหมือนกันความรู้สึกเหมือนกันไม่ได้เปลี่ยน ความรู้สึกกองเชียร์เมืองทองคิดถึง เวลาคิดถึงเขา แล้วก็วันนี้มีโอกาสมาเชียร์มาเจอเขารู้สึกดีใจมาก ที่มีโอกาสวันนี้ มาร่วมงานกับเขาครับผม
บรรยากาศเป็นไงบ้างอ่ะ
ให้เขาถามพี่อ่ะ
เออถามเองก่อนเลย
อ๋อก็อบอุ่นครับยังอบอุ่นเหมือนเดิมครับ สำหรับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะที่ได้กลับมาครับ พี่ชายครับพี่
ก็ รู้สึกกลับมา เล่นกับพี่ๆ อุลตร้า2009 ครับ ก็รู้สึกอบอุ่นครับ ที่ได้กลับมาถิ่นนี้อีกครั้ง ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเล่นกับพี่ๆที่ออกไปแล้วครับ
ส่วนผมก็ ดีใจอยู่แล้วเพราะว่ากลับมาเล่นที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็มันเป็นอาจจะเป็นส่วนเล็กๆแต่มันก็ยิ่งใหญ่สำหรับผมที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับพี่
ครับ มีอะไรไหม
ไม่มี
ฮะ
ก็ไม่มีอะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อยากถามว่าเองตอนนี้อยู่ทีมไหน
ผมอะครับผมยังไม่รู้เหมือนกันเลย <laughs> โอ้เล่นกันนี้เลย
โอเคไม่มีอะไรครับ ก็มีความสุขเล่นกับพวกแฟนคลับพวกอะไรก็มีความสุขดีครับ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรครับ
มีอะไรฝากเปล่า
ไม่พี่กับผมมีอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
โอกาสหน้าถ้าเกิดว่าเชิญมาอีก
ก็จะมาครับมาถ้ามีโอกาสว่างก็จะมาแน่นอนครับ
ไม่เขาเชิญเราหรือเปล่า
ก็ใช่อะดิ
แม่ก็เรียกว่า บรรยากาศกลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับก็หวังว่าในอนาคตนะฮะเราจะเห็นภาพกัปตันเจตรวมไปถึงกัปตันโอ๊ตในการกลับมาเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย ก็น่าจะมีเป้าหมายหลังจากนี้ ในเรื่องของการเป็นโค้ชแล้วล่ะครับ ในส่วนของพี่ชายธนงศักดิ์พี่กิฟกาศิษย์แสนสุขรวมไปถึง พี่แมทปิยชาติธรรมพันธ์เนี่ยน่าจะยังค้าแข้งได้อีกสักระยะใหญ่ๆเลยล่ะครับ ก็มีแฟนคลับของเราก็มาแชะรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกล่ะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้แต่ละคนก็โยกย้ายไปเล่นสโมสรต่างๆกันมากมายเลยล่ะครับพี่เจตล่าสุดก็เป็นเชียงรายยูไนเต็ดนะครับพี่โอ๊ตเป็นแอร์ฟอร์สส่วนพี่แมทนี่เป็นบางกอกกลาสพี่กิฟเป็นแบงคอกยูไนเต็ดส่วนพี่ชัยเป็นเชียงรายนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่บรรยากาศใน ช่วงค่ำคืนก็เป็นงานเลี้ยงปาร์ตี้คืนสู่เหย้ากิเลน 2009 นะครับ แฟนคลับที่ลงทะเบียนจองกันไว้ ตั้งแต่เนิ่นๆก่อนหน้านี้นะฮะก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เป็นงานปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะครับสร้างความสัมพันธ์ย้อนรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในอดีตนะครับปี 2009 ก็คือปีที่คว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก แล้วก็สร้างบรรยากาศความน่าประทับใจสร้างสถิติต่างๆให้กับ สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราละครับ นี่คือบรรยากาศบนเวทีนะครับ พี่การจันรัตน์ตัวแทนของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นกล่าว ในงานนี้นะฮะเนื่องจากว่านักเตะหลายต่อหลายคนรวมไปถึงผู้บริหารนะก็ติดภารกิจต่างๆนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นโปรแกรมการเดินสายทัวร์เหล่าพี่ๆสปอนเซอร์ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดรวมไปถึงบินกลับบ้านต่างประเทศนะครับสำหรับนักเตะต่างชาติ นี่ฮะพี่กิฟต์ประกาศิษย์แสนสุขก็ยังอยู่ในงานช่วงค่ำคืนด้วยนะครับ ยังจะมีมิลานบูบาโร่นะครับซึ่งก่อนที่จะเดินทางกลับ เซอร์เบียเนี่ยฮะก็มาร่วมงานในค่ำคืนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยเช่นกันครับ ก็แจกลายเซ็นให้กับบรรดาแฟนคลับกิเลน 2009 แล้วครับ และมิลานเองก็นำชุดแข่งขันของเจ้าตัวนะครับหมายเลข 29 ขึ้นมาแจกให้กับแฟนคลับผู้โชคดีในงานคืนสู่เหย้าเมืองทอง 2009 นะครับ ไม่แน่ใจว่าถึงเวลากลับเซอร์เบียจริงๆนะฮะเจ้าตัวจะเหลือเสื้อเบอร์ 23 ติดไม้ติดมือไปฝากคนในครอบครัวหรือเปล่าล่ะครับเพราะว่ามิลานโบบาโลเองเนี่ย เรียกว่าแทบจะแจกแฟนคลับเกือบทุกๆสัปดาห์เลยล่ะครับชุดแข่งขันของเขาเนี่ย โอ้โหมี special พิเศษด้วยล่ะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อหมายเลข 23 ครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นเสื้อของปากกาสีแสนสุขนะครับที่ใช้ในการลงสนาม เมื่อช่วง บ่ายๆที่ผ่านมานี่คุณแม่ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับก็แจกเสื้อชุดลำลองของพี่ตองให้กับผู้โชคดีในงานคืนสู่เหย้าเมืองทอง 2009 ครับ มาริโอยูรอฟสกี้เองครับก็ตามมาช่วงดึกๆหน่อยนะฮะเจ้าตัวก็มามอบของที่ระลึกสุด love ของเจ้าตัวกางเกงแล้วครับเพราะว่าเสื้อนะน่าจะแจกทุกคนไปเกือบหมดแล้ว และนี่ก็คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของซูเปอร์มาริโอมาริโอยูรอฟสกี้นะครับเกมที่โดน red card ในเกมที่เอาชนะทีม TOT SC เมื่อปีที่แล้วนะฮะ เจ้าตัว จะแต่งงานในเดือนหน้าแล้วนะครับช่วงนี้ก็น่าจะวุ่นอยู่กับกิจกรรมงานแต่งงานของเจ้าตัวแล้วครับ เพราะช่วงนี้น่าจะอยู่ที่มาลดีฟแล้วล่ะครับ เจ้าตัวน่าจะไปพักผ่อนกับแฟนสาวก่อนที่จะไปเข้าพิธีสมรสที่ประเทศมาซิโดเนียก่อนที่จะปิดงานคืนสู่เหย้าเมืองทอง 2009 อย่างอบอุ่นด้วยเพลงนี้ครับ ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นอีกหลายๆครั้งหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อ ให้บรรยากาศเก่าๆของเรากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ปีหน้าเราจะเป็นแชมป์ครับ